างกายมันแปลกๆไป มันจะเกิดอาการขึ้นกับร่างกายภายใต้เงื่อนไขอย่างหนึ่ง เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
ฮะ มันเป็นยังไงเหรอ
มันก็คือ เมื่ออยู่ต่อหน้าคนคนหนึ่งหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้น รู้สึกทรมานในทรวงอก รู้สึกเหมือนหน้าจะร้อนขึ้น พออยู่ต่อหน้าคนคนนั้นแค่จะพูดคุยแบบธรรมดายังทำไม่ได้
เอ๊ะ นี่เธอ ไอ้นั่นมัน ท่าทางจะป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย ฉันว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลหน่อยดีกว่าไหม
อ๋อ คือว่า ตามที่รู้สึกเหมือนกับไม่น่าจะเป็นโรคหรือว่าอาการป่วยอะไรหรอก แล้วไอ้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทั้งๆที่ร่างกายเจอสิ่งผิดปกติมากมายขนาดนี้แต่กลับไม่รู้สึกต่อต้าน กลายเป็นว่า ไม่ได้การ ต้องรีบหยุดมันเอาไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นสักวันมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคต่อภารกิจ ลองเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคนอื่นดูหน่อยดีกว่า
โอ้ เป็นอาการที่เพิ่งเคยได้ยินเลยนะเนี่ย ฉันคงจะช่วยอะไรไม่ได้หรอก ก็แนะนำให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็แล้วกันนะ
เออ
แต่ว่าการดูแลตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจเหมือนกัน จากนี้ก็ระวังตัวให้ดีด้วยล่ะ
เออฮะ
อืม
ต้องขออภัยจริงๆ ยังไม่ได้คำตอบเหรอ แต่อยากได้รูปนี้จังเลยอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะเซซิโร่จัง ไอ้นั่นน่ะแน่นอนว่า ว่าแต่คนนั้นที่ว่าคือราคุเหรอ
ทำไมถึงได้รู้อ่ะ เฮ้ย เจ้านี่ มันแปลกตรงไหนกันน่ะห้ามหัวเราะนะ นี่ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ บอกให้หยุดไง
เอ๊ะ ไอ้นั่นมัน เนอะต้องเป็นไอ้นั่นแน่เลยอ่ะเนอะ
<laughs> แหมวัยรุ่นเนี่ยนะ อืมทำไม ทำไมไม่มีใครตอบเรามาตรงๆเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่นะ
เฮ้
เอ๊ะ
เฮ้
เอ๊ะ
ไอ้นั่นมัน
นะ
พอจะรู้คำตอบบ้างหรือเปล่าฮะ ท่านโอโนเดระ
ท่านท่านโอโนเดระเหรอ เรียกโคสกิก็พอแล้ว เออเออ คือว่า ไอ้นั่นน่ะน่าจะโคสกุมิอาจจะกำลังมีความรักอยู่ก็ได้นะ
ไม่ เรื่องนั้นต้องไม่ใช่แน่นอน ฉันจะไปรักผู้ชายแบบนั้นได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ มันต้องไม่ใช่อย่างแน่นอนเลย
คือก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นใครนะ
แต่เท่าที่ฟังแล้วคิดแบบทั่วๆไปก็คือกำลังมีความรักนะ ตอนนี้โคสกิเองก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนั่นแหละ
เดี๋ยวรูริจัง
เออ ตอนนี้ท่านโอโนเดระกำลังมีความรักอยู่งั้นเหรอ โอ้อีกฝ่ายเป็นใครกันเหรอ
เออคือว่าเรื่องนั้น
นั่นไงหมอนั่นน่ะ
เฮ้ย
นี่เจ็บนะ
ขขอโทษ แต่ว่าเมื่อกี้รูริจังไม่ได้เองนะ
รัก ความรักเหรอ เรากับผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอ ไม่จริง มันจะเป็นไปได้ยังไง
น่าเสียดายนะ ต้องมีอยู่แน่ๆเลย
อ้า ที่เราคิดบ้าอะไรอยู่กันเนี่ยไอ้เรื่องแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเลย อีกอย่างหมอนั่นน่ะเป็นแฟนของคุณหนูนะ ตัวเราที่คอยรับใช้คุณหนู จะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงดาลิ งี่เง่างี่เง่างี่เง่านี่เราคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ยแล้วมันก็งี่เง่าเลวทรามต่ำช้าบ้าบอที่สุดเลยอะ นี่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย เอาหน้าไปกระแทกแบบนั้นไม่เป็นไรนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เออ อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่นะ
ทำไมถึงได้โดนตบแล้วเนี่ยเรา
เหนื่อยชะมัด นี่เราจะทำไงต่อไปดี ถ้ายังอยู่ในสภาพนี้ต่อไปจะไปปกป้องคุณหนูได้ยังไง ไม่ได้นะ มันจะจะสับสนไปใหญ่แล้ว
อ่าเจอแล้วสุกุมิ เป็นไง พอจะรู้อะไรบ้างไหม
คุณหนู
เครดิตเว็บ anime i dot com นะครับผม
มีคนบอกว่ามันเป็นความรัก
เอ๊ะ ความรัก อ่า แบบนี้นี่เอง แบบนั้นทุกอย่างก็เข้าเขาแล้วสิ
คุณหนูด้วยเหรอ
ก็แหม พออยู่ต่อหน้าคนคนนั้น แล้วจะตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออกใช่ไหมล่ะ อาการนี้นะเข้ากันเป๊ะเลย
โธ่มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
อืม อืม ไม่ใช่เหรอ แต่ฉันเองก็ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ พูดอะไรของคุณหนูอ่ะ คุณหนูก็มีแฟนชื่ออิจิโจราคุอยู่ไง
จริงด้วยสิอ่ามาหมายถึงประสบการณ์ไม่ค่อยมากนะ <laughs> เอ้ย
อืม อืม
เกือบหลุดปากไปแล้ว อันตรายจริงๆ
แล้วอีกอย่างประสบการณ์เรื่องรักของคุณหนูมันยังมีอีกนี่นะ
เอ๊ะ
ก็มีรักแรกอยู่อีกไงเมื่อสิบปีก่อนนะ
เอ๊ะ
ลืมไปแล้วจริงๆสินะแต่มันก็ไม่น่าแปลกหรอก
อะ อ๋อ
คุณหนูนึกออกแล้วสินะ
จริงด้วย ทำไมที่ผ่านมาถึงได้ลืมไปได้ จะว่าไปสมัยก่อนเคยมีเรื่องแบบนั้น
<laughs> นึกถึงสมัยก่อนเลยคุณหนูในสมัยก่อนมักจะหนีออกจากคฤหาสน์ไปหาเด็กคนนั้นเกือบทุกวันจนทุกๆคนเดือดร้อนกันไปหมดเลย
งี้เอง รักแรกเมื่อสิบปีก่อน เด็กผู้ชายที่เราเคยสัญญาอะไรไว้สักอย่าง คือคนคนเดียวกันนี่เอง แล้วนี่เราสัญญาอะไรกับเขาไว้ล่ะ รู้สึกเหมือนมันจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย นี่ซึกุมิยังจำเด็กคนนั้นได้ไหม ฉันน่ะจำไม่ได้แม้แต่หน้าหรือว่าชื่อเลย
นั่นสิฉันเองก็จำไม่ได้มากแต่ว่ามันเป็นความรักที่งดงามมากเลยนะ การคิดถึงใครสักคนได้มากขนาดนั้นน่ะฉันว่ามันน่าอัศจรรย์มากเลย
หยุดพูดเถอะน่ามันน่าอายนะ จริงด้วย เราชอบเด็กคนนั้นเอามากๆเลยนี่ แต่ตอนนี้ที่สำคัญมันคือเรื่องของเธอนะ ถ้ามันไม่ใช่ความรักแล้วมันเป็นอะไรไปได้ล่ะ
อืม คือเรื่องนั้น
บอกอาการให้ฉันฟังอีกทีสิ
เออ อย่างแรกคือเวลาอยู่ต่อหน้าคนคนนั้นแล้วใจจะเต้นรัวเลย
เหรอ นั่นมันความรักไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่แล้วเจ้าเมืองนี่
เอ๊ะไงเนี่ย
ว่าแต่เราเองก็มีประสบการณ์หวานขมแบบนั้นกับเขาด้วยเหรอ รู้สึกตกใจนิดหน่อยแฮะ ก็แหม พออยู่ต่อหน้าคนคนนั้น แล้วจะตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
แล้วตัวเราสมัยก่อน จะรู้สึกตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะ ช่างเถอะ สุดท้ายเราก็จำไม่ได้แม้แต่คำสัญญา หรือว่าเด็กคนนั้นนี่ แล้วคนที่จำสัญญาตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนได้เนี่ย เรายังไม่เคยเจอเลย ฮะ เฮ้ย คิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย จริงด้วย อาจจะยังเหลือของอะไรจากเมื่อสิบปีก่อนอยู่ก็ได้ ว้าอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยแหม ฮะ ไอ้นี่มันไดอารี่ของเราเหรอ ห้าขวบ เท่ากับตอนที่สุกุมิบอกว่าเรามีรักแรกพอดี แต่ว่าทำไมถึงได้เขียนด้วยภาษาญี่ปุ่นล่ะ ถึงตอนนั้นจะเรียนจากป้าป้ามาม่าแล้วก็เถอะ นี่หรือว่าตอนนั้นตัวเราจะอยู่ที่ญี่ปุ่น สามสิบกรกฎาคม สัญญากับเขาไว้ว่าวันพรุ่งนี้จะออกไปเล่นกันอีก อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจัง ว้านี่ไง เขาคนนี้หรือว่าจะเป็นเด็กผู้ชายที่เป็นรักแรกของเรา สองสิงหาคม วันนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นด้วย ตอนที่ฉันเล่นอยู่ตรงเนินก็มีสุนัขตัวใหญ่มาวิ่งไล่ฉัน ฉันหกล้มข้อเท้าแผลงหนีไปไหนไม่ได้เลย เอ๊ะ เรื่องแบบนี้เหมือนเคยได้ยินจากไหนมาก่อน ฉันรู้สึกกลัวมากๆเลย แต่ว่าเขาก็มาช่วยฉันไว้ จากเจ้าหมาใจร้าย ฉันดีใจมากๆเลย จริงด้วย จำได้แล้ว ตอนเด็กๆเคยมีหมาจรจัดจะทำร้ายฉันที่ภูเขา และเด็กคนนั้นก็มาช่วยฉันไว้ แล้วเด็กคนนั้นก็เป็นแผลใหญ่ตรงหน้าผากเพราะเรื่องนี้ แล้วฉันก็คอยอยู่ข้างๆเด็กคนนั้นจนแผลเขาหายดี ห้าสิงหาคม ถึงจะเหลือแผลเป็นนิดหน่อย แต่ก็ดูเขาจะสบายดีแล้ว เราสัญญาว่าจะเล่นกันอีก เก้าสิงหาคม แอบหนีออกจากบ้านเพื่อไปหาเขา วันนี้ได้ออกไปเล่นด้วยกัน สนุกมากๆเลย สิบสองสิงหาคม วันนี้เราเล่นกันที่แม่น้ำ เขาจับได้ปลาตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วสนุกกันมากเลย สิบห้าสิงหาคม วันนี้ฉันก้าวพลาดตกลงไปตรงช่องหิน มันมืดแล้วก็แคบจนฉันร้องไห้ แต่แล้วเขาก็มาช่วยฉันไว้ ทุกครั้งที่ฉันร้องไห้เขาก็จะมาอยู่ข้างๆฉัน สิบแปดสิงหาคม วันนี้พวกเราสนุกมาก อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เร็วๆจัง ถ้าทางน่าสนุกจังนะ ตัวเราคิดว่าไม่เคยมีความรัก ก็เลยเหมือนจะโหยหามาตลอด ไม่นึกเลยว่าตอนเด็กๆเราจะมีความรักที่งดงามอะไรแบบนี้ เด็กคนนั้นเป็นคนแบบไหนกันนะ ตอนนี้จะเป็นยังไงแล้วนะ เอาเถอะป่านนี้เขาคงจำฉันไม่ได้หรอก ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม วันนี้ก็ออกไปเล่นกับเขาอีก ฉันคิดว่าอยากจะแต่งงานกับเขาคนนี้แหละ นี่ตัวเราเขียนบ้าอะไรลงไปเนี่ยอะ การอำลา อะ จริงด้วย ตอนนั้นต้องจากกัน พรุ่งนี้ต้องขึ้นเครื่องบินไปพร้อมป๊าป๋าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ได้สัญญากับเขาไว้ พวกเราได้ตัดสินใจที่จะทำสัญญากันไว้ สัญญาเหรอ นั่นไง แล้วสัญญาที่ว่านั่นมันอะไรล่ะ อะไรเนี่ย ไม่มีเขียนต่อแล้วเหรอ อย่าปล่อยให้มันค้างคาสิตัวเรา โธ่แบบนี้ก็ยิ่งอยากรู้สิ อะไรเนี่ย เหน็บอยู่ในไดอารี่เหรอ กุญแจ
目まぐるしい日常、見落としてしまいそうな小さな箱には温かい戸惑い、手につけらなくて胸にしまい込んだら暴走中やけどをした。なんからしくないよね。行き過ぎた警戒は感じたこともないような気持ちへと変わった。守りたいもの広げて転がったイリュージョン。どこからここに紛れて君は来たの。何回確認しても増えてる心のセンセーション。昨日とは違う世界、踏み込む先には優しさ、優しさ。